ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Call of Duty นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น กัน ไป มาเราจะมาทำให้ท่านผู้ชมมาทำภารกิจร่วมไปกับผมด้วยนะ แล้วก็เล่นแบบหมวดไอ้พวก ยิงไปเรื่อยๆดีกว่าไหม ไปเริ่มกันเลย อันนี้คงจะเป็นอะไรนะยึดฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือผมจะมาทดสอบให้ดูว่าเกมนี้มันหนุกจริงๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหนุกจริง แต่ผมไม่ชอบก็คือความไวของการเลื่อนนะครับ ผมไม่ชอบว่าแบบมันไวเกินไปไหมเวลายิงมันจะแบบ เล็งไม่โดนอย่างเงี้ยครับ มาจะมาเริ่มเล่นกันเลย ทหารก็เลือก ที่เราไอ้นี่ไว้อยู่แล้วนะ ส่วนปืนเหรอ มันมีอันเดียวมันก็ต้องเลือกไม่ใช่อันเดียวนี่ เอานี่แหละ ดีแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป เป้าหมายอยู่ไหน อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ออกมาสิวะ เฮดช็อต มีอีกตัวหนึ่งผมเห็นอยู่ผมเห็น อยู่ไหนแล้วนี่ จะ ทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อย โหไม่โดนอีก ไม่โดนใช่ไหม ตายยังเนี่ยเอาตายแล้วนี่โอ้ยไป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  มันเป็นด่านยึดฐานแล้วผมมาไฟนะห้องปาระเบิดไปแล้ว ตุ้มดินั่นแหละตายเลยสองตัวหรือหนึ่งตัวไม่รู้อ้าวสองตัว ไป ผมพยายามต้องหันให้ดีๆครับโอ้ย ลืม โอ้ยไหนวะ อ๋อนี่ไงกล่องอะไรวะสักอย่าง เอามือแตะ ตึมอ๋อกระสุนแม็กกระสุนแม็ก อะไรครับผมพุ่งมา หาพิธีลูกกระสุน นู่นอะไรนู่นอะไรนู่นอะไร อะไร ลงมาอย่างนี้ก็มีตาย ลงมาอยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดนั่นไงนั่นไงอีกตัวนึงอีกตัวนึง ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้ว มามามา มาไม่เคยเกรงนะครับ ไปไปไป ไปเร็ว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  ลูกกระสุนหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ปึ้ง อยู่ไหนโอ้โหแม่งแอบกันอยู่แถวนี้นี่เองโอ้ เอาละครับนี่ก็คือการทดสอบเกมนี้ให้ดูนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ